สวัสดีค่ะ ดอกกุหลาบงามเนาะพี่น้องเนาะ สวยมากเขาเรียกว่าอะไร เขาเอิ้นว่าดอกหยังบุนี่ สวัสดีค่ะนี่ซากุระนะคะ งามงาม สวยไหมคะพี่น้อง งามบ่ สวยมากเลย มีแต่ดอกเลยพี่น้องบ่มีใบเลยนี่ สวยมากเลย พี่น้องผู้มักดอกซากุระงามเด้ คือดอกผักติ้วบ้านเฮานี่เนาะพี่น้อง <laughs> มันดอกผักติ้วเลย แต่ก็มีหลายสีนะคะ มีสีขาวสีชมพูนะคะ สวัสดีค่ะน้อง ลมแรงมากเลย ดอกไม้ข้างทาง หนาวมากเลยวันนี้ ก็เป็นเย็นๆอยู่ คิดถึงคุณชายนะครับ ทำอะไรอยู่เนาะ มื้อเช้านี่โทรไปไปทำความสะอาดบ้าน ซักผ้าซักแพร ให้อาหารตั๊กแตน แล้วก็ว่าไปหาพี่ติ๋มว่าซั่น ไปหาพี่ติ๋มเพราะว่า ไอติมพี่ติ๋มเลี้ยงอัน อิหยังน้ำแข็งใส วันนี้วันอาทิตย์ เป็นวันหยุดของหลายๆคนเฮาก็ไป หาเฮ็ดงาน หั่นผักหั่นหญ้า เอ้า แก้มข้อยคือแดงแท้ คือดากลิง มันอยู่ในกล้องเฉยๆเพราะว่าเราปรับกล้องให้มันสว่างขึ้น แต่ใช้แอปก็ทำไม่เป็น หนาว นี่ในขอนไม้พี่น้องนี่ เป็นแต่มีเห็ดให้ ยามฝนตกๆมีเห็ดบางเทื่อก็มี แต่คันอยู่ในป่าเนี่ยมีเห็ดเด้พี่น้องเพราะฝนตกใส่เนาะ สู้ไปอีกสัก2-3 เดือนพี่น้อง พอได้เก็บเงินเก็บทอง เก็บห้าเก็บสิบ อิหยังดอก ค่าภาษีก็แฮงแพงอยู่เมืองนอก สิหนีไปอยู่เมืองไทยเมืองลาวแล้วล่ะ คุณชายเป้ว่าโอ้ยอยู่เมืองไทยจ่ม ของแพงเพิ่นว่า แป๊บๆใช้เงิน บ่คืออยู่ลาวเพิ่นว่าอยู่ลาวยังว่าได้ control ได้ได้ประหยัดเพิ่นว่า จ่ม อดเอาเด้อคุณชายเด้อ อดเอาเก็บเงินเก็บทองอยู่เรือน อยู่เมืองไทยคันบ่มีรายได้หยัง เบิดคือกันบ่ว่าอยู่ไทยอยู่เมืองนอกคือกัน บ่ว่าอยู่เมืองไทยเมืองลาวพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองนอกก็คือกัน คันบ่รู้จักเก็บบ่รู้จักประหยัดก็เบิด เงินคำ อันนี้ หญ้ากำลังเขียว ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง กำลังเริ่มออกดอก สิไปขึ้นเมโทรเดะนี่ ขึ้นรถเมโทร เพราะว่าบ้านอยู่ในเมือง นู่น ก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถ่ายแต่บ่อนเก่าๆก็ ย้านพี่น้องเบื่อ หาถ่ายดอกไม้ดอกตอก ไปซั้นแหละ เบิ่งดอกไม้ดอกช่วงดอกทิวลิป นานมันพู้นก็บ่ทันออกปานใดดอกพี่น้องมันยังหนาวอยู่ นะ เสียงเครื่องบิน บินผ่านหัวเวินๆอยู่ คิดฮอดคุณชาย แม่ก็ว่า แม่คิดฮอดคิดฮอดหยัง คนบ่ป่วยบ่โซเพิ่นว่า ยายอยู่บ้าน คนบ่ป่วยบ่โซ สิมาสิไปสิมาเฮ็ดหยังไว้เพิ่นว่า นี่ เห็นบ่ดอกไม้ งามเด้อนี่พี่น้อง สวยไหมคะ งามเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดอัวรั่วอยู่ ไปแล้วเดินไปขึ้น นี่แหล้วพี่น้องเอ้ยสู้ เก็บ ภาวนาถูกเลขรางวัลที่หนึ่งได้ไหมพอได้มีทุนชีวิต สิประคับประคอง ช่วงนี้ใบกระเทียมป่านะคะ ออก จักหน่อยผักเสี้ยนก็ออกแล้ว พี่น้อง นอกเมือง พู้น ตัวพู้นดอกสีเหลืองพู้นน่ะ ดอกสีเหลืองก็งามเด้ เฮ็ดอ้วนรั่วอยู่ ทางนี้ เดินเล่นทุกเช้า เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ดอกสีเหลืองๆ พู้นน่ะ สวย ตรงนั้นเคยพาพี่พาน้องย่างไปแล้วเด้ ในป่า น่ารถมาแล้ว เสียงดัง โอ้ ไม่ใช่คนละเลน อันนี้มันมาจอดที่สถานีรถ อันนี้แหละรถราง อ่ะ พี่น้อง พุ้นละ พุ้น เห็นบ่ เขาสวนกันนะพุ้น ก็จะเดินทางไปทำงานแล้ว พี่น้องรู้บ่ว่าตอนนี้มาเมืองนอกนะ ได้เดือนหนึ่งแล้วนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเดือนหนึ่งละ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะลงไปขึ้นรถเมโทรก่อน พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย